วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ แหกคุกลาวแดง โดย สยุมภู ทศพล กิ่งไม้ขนาดใหญ่ซึ่งหักลงมากองอยู่หน้ามูลดินแล้วเฉียดบุคคลทั้งสามไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปด ทำให้บัวผันหันมามองหน้าผู้กองคำสิงห์พร้อมกับกลืนน้ำลายลงคอเอื้อกใหญ่ถ้าถูกไอ้กิ่งไม้นี่เข้าจังๆผมว่าไม่ตายก็คงจะเลี้ยงไม่โตเลยครับ ทำไมกัปตันไม่จวกแม่มันเข้าไปใจเย็นเป็นแม่น้ำโขงอยู่ได้ ในขณะเดียวกันโจมอันธพาลคุกซำเข้ก็บ่นพึมพำอยู่ไปมาถึงความใจเย็นของผู้กองคำสิงห์ ที่ไม่ยอมใช้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง ยิงรถถังด้วยท่าทางฉุนเฉียว ระยะสามร้อยเมตรคือยิงสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปถ้าไม่ถูกไอ้ปืนบนรถนั่นมันถล่มพวกเรายับแน่หรือถ้าลือคิดว่ามือแม่นพอที่จะดับมันได้ก็ยิงเองเลยลองดูผู้กองคำสิงห์พูดพลางส่งปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง ให้บัวผันด้วยใบหน้าเคร่งเครียดผมช่างซ่อมอาวุธไม่ใช่เป็นมือปืนกัปตันแสดงดีกว่าครับ เออก็ยังชั่วยิงไปห่างๆหน่อยเว้ย สิบเอกบัวผันปฏิเสธที่จะยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง และในขณะเดียวกันเขาก็อุทานออกมาด้วยความพึงพอใจเมื่อลูกกระสุนปืน แปดสิบห้ามิลลิเมตรจากรถถัง ที สามสิบสี่ อีกนัดถล่มตูมคล่อมไปทางเบื้องหลังไม่น้อยกว่าสองร้อยเมตรขึ้นไป ขยับเข้ามาอีกใกล้ๆอีกนิดไอ้เสือเฮ้ยบัวผันระวังทหารราบของมันเคลื่อนที่ออกมาจากท้ายรถถังแล้วผู้กองคำสิงคำรามเมื่อเห็นรถถังทหารลาวแดงเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆด้วยน้ำเสียงกระหายเลือดแต่สองสามประโยคสุดท้ายอดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสก็ต้องตะโกนบอกบัวผันให้ระวังตัวเมื่อมองเห็นกลุ่มทหารลาวแดง เจ็ดถึงแปด คน เฉียงอาวุธปรากฏตัวเดินออกมาจากท้ายรถถังซึ่งขณะนี้เริ่มเคลื่อนที่ออกจากต้นไม้มุ่งหน้าเข้าหาป่าช้าที่นักโทษเดนตายทั้งสามคนซ่อนตัวอยู่ พร้อมกับใช้ปืนกลประจำรถยิงกลาดเข้ามาอย่างสนั่นหวั่นไหว วิถีกระสุนฉีกกิ่งไม้ขาดกระเด็นฉิวเป็นแถวๆอย่างน่าหวาดเสียวและนอกจากนั้นทหารลาวแดงซึ่งเดินล้ำตัวรถถังออกมาด้วยความประมาทก็สลุดกระสุนยิงกลาดเข้ามาอย่างชนิดไม่เลี้ยง ผู้กองคำสิงห์เคลื่อนที่ปรับระยะการยิงของปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง เข้ามาเป็นระยะสองร้อยเมตรสายตาขวาซึ่งแนบอยู่กับศูนย์เล็งมองผ่านกากบาททาบไปที่ส่วนหน้าสุดของรถถังอย่างประณีตบรรจง พลางกดไกด้วยความมั่นใจกว่าทุกครั้ง และแม่นเหมือนกับผีจับยัด ลูกจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง พุ่งปราดออกจากปากลำกล้องแล้วทะลวงพรวดเข้าไปตรงบริเวณสายพานส่วนหน้าสุด ระเบิดตูมส่งประกายสว่างจ้าเหมือนกับรถถังโดนอาบไฟลุกโชนไปหมดทั้งคันและในจังหวะเดียวกันนั้นนักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตานและบัวผันซึ่งหมอบคอยทีอยู่ใกล้ๆก็ยิงกระหน่ำออกไปยังเป้าหมายทหารลาวแดงที่กำลังตกตะลึงจังงังอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองอยู่ข้างๆรถถังนั้นอุตลุดไปหมด เล่นเอาทหารทั้งกลุ่มล้มระเนระนาดลงกับพื้นพลอยๆมองเห็นถนัดหูถนัดตาจากช่องโหว่ของกิ่งไม้นั้น เสียงระเบิดสามครั้งซ้อนพร้อมกับประกายแสงสีส้มปนขาวสาดออกจากรถถังไปรอบๆทิศมันแสดงให้เห็นว่าขณะนี้ความร้อนจากการเผาไหม้ของจรวดเจาะเกราะคงจะทำให้กระสุนปืนใหญ่ซึ่งเก็บอยู่ในตัวรถถังระเบิดอย่างไม่มีชิ้นดีเรียบร้อยไปหมดแล้ว พอสิ้นเสียงระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็พลอยเงียบเสียงตามลงไปด้วย การระเบิดอันรุนแรงของรถถังก็มีส่วนช่วยให้ทหารลาวแดง สามถึงสี่ คนที่เหลือรอดจากกระสุนปืนของซาตานและบัวผันก็ต้องถูกแรงอัดอันมหาศาลของระเบิดดังกล่าวนั้นตายลงอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวจนหมดสิ้น เสร็จอีแรงหมดแล้วกัปตันบัวผันชะเง้อคอมองลอดออกไปจากช่องโหว่ของกิ่งไม้พร้อมกับพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงที่แจ่มใสกว่าเดิมถอนตัวตามพวกนักโทษกลุ่มนั้นเข้าไปเร็วประเดี๋ยวพวกมันตามมาอีกก็เกมกันเท่านั้น ผู้กองคำสิงออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดพางโยนตัวปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง ซึ่งยิงไปแล้วทิ้งแล้วแผนงานที่เราจะได้รับค่าจ้างมาจะว่ายังไง หน่วยคอมมานโดก็ไม่มี พวกเราจะเดินผ่านป่าทึบนี่ก็ไปถึงเส้นทางหมายเลขสามสิบสามได้ยังไงกัปตัน สิบเอกบัวผันท้วงติงขึ้นมา พร้อมกับลดมือลงไปลูบกระเป๋ากางเกงที่ใส่ธนบัตรดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินค่าจ้างล่วงหน้าจาก ซี ไอ เอ เหมือนกับจะตรวจสอบความอุ่นใจว่ามันไม่ได้หล่นหายไปไหน หมู่พูดเหมือนกับว่าจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงของ ซี ไอ เอ แบบนั้นใช่ไหม นักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตาน ย้อนถามบัวผันด้วยดวงตาเขียวปัดมือข้างหนึ่งเอื้อมไปหยิบ เอ็ม เจ็ดสิบสอง กระบอกสุดท้ายซึ่งคลายล็อกก้างออกเป็นสองท่อนเอาไว้เรียบร้อยขึ้นมาถือเอาไว้อย่างช้าๆและสมมุติว่าผมไม่ปฏิเสธล่ะ จอมอันธพาลคุกซำเข้ ตอบยียวนออกไปด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม นักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตานผุดลุกขึ้นมายืนและขยับตัวถอยห่างออกไปจากร่างบัวผันด้วยใบหน้าทะมึงถึง ปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง ถูกยกขึ้นพาดบ่าปากลำกล้องชี้เดลงหาร่างทะมึนของอันธพาลตัวแสบอย่างน่าหวาดเสียว คนที่ทรยศหักหลัง ซี ไอ เอ โทษของมันก็คือตายกับตายลูกเดียวเท่านั้นบัวผัน ประวัติของคุณจะหนังเหนียวขนาดไหนก็ตามฉันไม่แคร์ วิชาไสยศาสตร์ฉันก็เคยมีความรู้พอสมควรของที่จะตัดหรือข่มความขลังของไสยศาสตร์ได้ ก็คือสิ่งที่สกปรกที่สุดในร่างกายของผู้หญิงขณะนี้ฉันมีเมนพอดี บัวผันคิดให้ดีๆ แต่คุณหนังเหนียวขนาดไหน เจอ เอ็ม เจ็ดสิบสอง ป้ายสิ่งปฏิกูลของฉันเข้าความคงกระพันของคุณจะไม่หลงเหลืออยู่แม้แต่ธุลีดิน คำพูดอันเด็ดเดี่ยวและชาชาญของนักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตาน ทำให้สิบเอกบัวผันต้องกลืนน้ำลายลงคอเอือกใหญ่ แล้วหัวเราะแห่ๆออกมาด้วยสีหน้าเจือนเจือนผมล้อเล่นนะเจ๊ ต่อให้เหนียวขนาดไหนผมก็ไม่เสี่ยงกับเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังหรอกครับ ผมเพียงแต่ถามหาคนนำทางไปหลวงพระบางเท่านั้น เจ๊อย่าลืมนะพวกเรามีเพียงกันสามคนแล้วจะฝ่าเข้าไปช่วยเจ้ามหาชีวิตได้ยังไงกันน่ะ เจอไอ้หน่วยรบพิเศษกากบาทดำที่คุ้มกันพระราชวังอยู่พวกเราก็งอขี้ก้องกันหมดเท่านั้นผมว่าแผนการ ซี ไอ เอ ชักจะยังไงยังไงอยู่นะ มันไม่น่ากระจอกสิ้นดีแบบนี้เลยอ่ะเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองจนแต้มขึ้นมาสิบเอกบัวผันก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาตัวรอดได้อย่างแนบเนียนที่สุด และยิ่งไปกว่านั้นสองสามประโยคสุดท้ายจอมอันธพาลคุกซำเข้ก็ยังท้วงติงให้นักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตาน และผู้กองคำสิงห์คิดถึงความผิดสังเกตของหน่วยงาน ซี ไอ เอ ที่ไม่น่าจะวางแผนการพลาดถึงขนาดนี้แต่ในสถานการณ์แบบนั้นถึงแม้ทั้งสองคนจะสะดุดใจในคำพูดของบัวผันอยู่บ้าง ก็ไม่มีเวลาพอที่จะปรึกษาหรือหารือกันอีกแล้ว วิธีเดียวที่จะทำได้ในขณะนั้นก็คือ รีบเคลื่อนที่ตามนักโทษซึ่งหลบหนีรถถังเข้าไปอยู่ในป่าทึบก่อนแล้วโดยเร็ว นักโทษเดนตายทั้งสามคนเคลื่อนที่ผ่านหลุมศพของป่าช้าเก่าแก่ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกันกับป่าทึบของเมืองหลวงพระบาง โดยอาศัยรอยหักกิ่งไม้และรอยเท้าของนักโทษที่วิ่งหนีล่วงหน้าไปก่อนเป็นเครื่องนำทางสภาพที่เงียบวังเวงของป่าช้าทำให้บัวผันซึ่งเป็นคนกลัวผีขนาดหนักกระโจนพรวดเข้าไปเดินตัวลีบอยู่กลางขบวนพร้อมกับหันหน้าหันหลังล็อกแลกอยู่ตลอดเวลา ลักษณะท่าทางของจอมอันธพาลและเสียงพูดคุยที่ตามปกติจะดังอยู่ไม่ขาดปากบัดนี้เงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง เกือบครึ่งชั่วโมงเต็มๆนักโทษเดนตายทั้งสามคนจึงเคลื่อนที่พ้นป่าช้าอันเก่าแก่กว้างใหญ่ไพศาลนั้น และพอหลุดจากเขตป่าช้าก็มองเห็นป่าไผ่เรียงรายสุดลูกหูลูกตาอยู่เบื้องหน้า เสียงตีปีกพึบพับและเสียงร้องของฝูงนกที่บินพลูออกจากกอไผ่ทางด้านขวามือ ในลักษณะที่เหมือนกับจะตกใจอะไรบางอย่างปัจจุบันทันด่วน ทำให้ผู้กองคำสิงห์ซึ่งเดินอยู่หน้าขบวนเบรกฝีเท้าชะงักกึกลงด้วยสัญชาตญาณอันเคยชิน พอออกจากแอเรียของป่าช้าสัญชาตญาณนักรบเดนตายของสิบเอกบัวผันก็สำแดงออกมาให้เพื่อนร่วมทีมได้ประจักษ์ว่าตัวเขาเองก็มีคุณค่าพอที่จะเป็นประโยชน์ต่อทีมงานเหมือนกันบัวผันก้มลงไปนอนตะแคงเอาหูแนบกับพื้นดินอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็เงยหน้าขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ มีกลุ่มคนกำลังเคลื่อนที่เข้าหาพวกเราไม่น้อยกว่าสิบคนขึ้นไปกัปตัน คุณแน่ใจในประสาทหูของตัวเองขนาดนั้นเชียวหรือ นักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตานเอ่ยสอดขึ้นมาพร้อมปลดเซฟปืน เอ็ม สิบหก ที่ยึดจากศพหน่วยคอมมานโดเหมือนกับจะเตรียมพร้อมอยู่ในทีประสาทหูของเซียน ถึงแม้จะนั่งบำเพ็ญตบะอยู่ก้นถ้ำ เพียงได้ยินเสียงฝีเท้าก็ย่อมรู้ได้ทันทีว่าไอ้หมอนั่นใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร สิบเอกบัวผันตอบออกไปด้วยสำเนียงนิยายกำลังภายในวอณเมืองลุงซึ่งตัวเองคลั่งไคล้และมักจะฝากเพื่อนซื้อจากเมืองไทยเป็นประจำในขณะที่เป็นทหารประจำการอยู่เมืองหลวงพระบางเล่นเอาหญิงสาวค้อนขวับด้วยความไม่พอใจที่โดนตีลูกรวนอย่างไม่รู้จบสิ้น ผู้กองคำสิงห์ตัดปัญหาด้วยการฉุดแขนนักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตานเข้าไปหมอบอยู่ข้างๆกอไผ่อันหนาทึบแห่งหนึ่ง ส่วนสิบเอกบัวผันหักกิ่งไม้ลงมาเกลี่ยรบรอยเท้าของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดแล้วใช้วิธีเดินถอยหลังและในขณะเดียวกันก็ก้มลงลบรอยเท้าตัวเองจนกระทั่งคลานเข้าไปหมอบอยู่อีกด้านหนึ่งของบุคคลทั้งสองโดยมิได้ทิ้งร่องรอยของตัวเองเอาไว้เลยท่ามกลางสายตาที่เริ่มมองอย่างศรัทธาเป็นครั้งแรกของหญิงสาวซึ่งเฝ้ามองดูด้วยความทึ่งใจนั้นดิฉันเพิ่งจะเห็นความเข้าท่าของเพื่อนผู้กองเดี๋ยวนี้เอง เขาเป็นคนรอบคอบและมีความรู้ในยุทธวิธีรบในป่า จนดิฉันอดทึ่งใจไม่ได้ซาตานกระซิบกระซาบกับผู้กองคำสิงเบาๆเมื่อมองเห็นกรรมวิธีลบรอยเท้าอันสันจะแนบเนียนของอันธพาลตัวแสบประจำคุกซำเข้นั้น ผมเพิ่งรู้จักกับบัวผันในคุก และยังดูทิศทางไอ้หมอนี่ไม่ออก ฉากหน้าของเขาดูโง่และเซ่อเหมือนกับควาย แต่ฉากหลังที่ซ่อนเร้นอยู่ฉลาดเป็นกฎ ผมไม่เคยไว้ใจไอ้หมอนี่เลยแม้แต่วินาทีเดียว ผู้กองคำสิงตอบแบบไม่ต้องคิดไม่ไว้ใจแล้วทำไมร่วมมือกับเขาด้วยนักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตาน ย้อนถามออกมาอีกด้วยความเคลือบแคลงใจสถานการณ์บีบบังคับ ผมต้องการเป็นอิสระผมไม่มีทางเลือก มีคนเดินมาทางขวามือระวังหน่อยครับ ผู้กองคำสิงสารภาพเรื่องการเข้าร่วมมือกับบัวผันให้หญิงสาวทราบตามความจริงแต่เขาพูดยังไม่ทันจะจบประโยค ก็ต้องใช้มือกดศีรษะนักโทษสาวเจ้าของรหัสซาตานลงแนบกับพื้นพร้อมกับลดเสียงกระซิบเตือนให้ทราบถึงเสียงผิดปกติของคนที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาทางด้านขวามือนั้นเสียงฝีเท้าซึ่งพยายามเดินอย่างระมัดระวังแต่ก็ยังบังเกิดเสียงเบาๆดังแว่วอยู่ในแนวกอไผ่ทางด้านขวามือ ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็ปรากฏร่างของชายฉกรรจ์แต่งเครื่องแบบชุดพรางสีเขียวสลับดำเดินเรียงเดี่ยวตามกันออกมาในลักษณะมือถือปืนแบบหน่วยจู่โจมพิเศษ ที่สะดุดตาผู้กองคำสิงจนอดที่จะขยับศีรษะขึ้นมองด้วยความตื่นเต้นไม่ได้หน่วยคอมมานโด ทุกคนมีเศษผ้าสีเหลืองบนที่ต้นแขนขวา ดิฉันงงไปหมดแล้วผู้กอง ซาตาน ซึ่งทนใจเย็นต่อไปไม่ไหว จะเงยศีรษะขึ้นมาเห็นเศษผ้าสีเหลืองที่ต้นแขนขวาของทหารกลุ่มดังกล่าวนั้นก็กระซิบออกมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด